สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเราเจอนั่นเจอนี่
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนิวยอร์กกันแล้วนะครับ แล้วต้องทำยังไงต่อเหรอโธ่ก็ต้องหาที่พักนี่สิครับ ถ้าเราไม่มีญาติโกโหติกาอยู่ที่นิวยอร์กเราจะทำยังไง
จะไปเช่าโรงแรมนอนคืนหนึ่งก็ล่อไปต้อง สองสามร้อยเหรียญ หรือจะเลือกนอนแบบโฮสเทลที่เขาแชร์ห้องกัน ราคาก็อาจจะถูกลงคืนละ สามสิบถึงห้าสิบ เหรียญ แต่ก็ต้องนอนกับใครก็ไม่รู้อีกตั้ง สี่ห้า คน เสี่ยงต่อความปลอดภัยของเงินทองอีกด้วยนะครับ และจะให้ไปนอนเป็น homeless ตรงเซ็นทรัลพาร์คก็กระไรอยู่ นี่มันนิวยอร์กนะเว้ยเฮ้ย
พี่ชาย ฉันหนาวจัง
วันนี้เราก็เลยจะมาบอกว่าหาห้องพักต้องทำยังไง
โดยเราก็มีกูรูรับเชิญผู้ซึ่งผ่านประสบการณ์การย้ายบ้านมาอย่างโชคโชน ขอเชิญน้องขวัญครับ
สวัสดีครับ ผมขวัญนะครับ มีประสบการณ์ย้ายบ้านมามากกว่า สิบสาม ครั้งตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่นะครับ จากประสบการณ์การย้ายบ้านของผมนะครับ การหาบ้านจะมีอยู่ สอง แบบก็คือแบบดิจิตอลกับแบบอนาล็อก แบบดิจิตอลก็คือ การหาบ้านพักแบบออนไลน์อย่าง Craigslist New York นั่นเอง อารมณ์เนี่ยก็จะประมาณเว็บพันทิปบ้านเรานี่แหละครับ
อ๋อ ที่คนไทยใช้ดูกระทู้สิบแปดบวก ปูเสื่อ รอเผือก ต้มมาม่ารอ ใช่ไหมครับ
เช
เจ็ดที่การหาก็ง่ายมากนะครับ
ด
คุณจะเจอร้อยพ่อพันแม่ที่ประกาศหา roommate นัดวัน เวลาสถานที่เช็คดูห้อง แล้วก็ตกลงปรงใจได้เลยนะครับ กฎของเมืองนิวยอร์กเนี่ย มีอยู่ง่ายๆก็คือ first come first serve นะครับ
แปลง่ายๆก็คือเมืองนี้ไม่มีสิทธิพิเศษนะครับ มาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนครับ ถึงคุณมาดูก่อน แต่ถ้าคุณยังไม่จ่ายตังค์ยังไม่ตัดสินใจ ก็อาจจะโดนแซงหน้าเอาไปได้นะครับ ช้าหมดอดไม่รู้นะจะบอกให้
คือภาพความเข้าใจของผมเนี่ยนะ มาจากหนังฝรั่งหรือซีรีส์ยอดฮิตอย่าง Friends Gossip Girl ผมอะหวังว่าได้มาแชร์ห้องกับฝรั่งสาวสวย สาวผมบลอนด์สาวยุโรปหรือลาตินอเมริกาใต้ แต่ไม่เจ้า รู้ไหมผมเจออะไรมาบ้าง คุณลุงอ้วนๆพี่มืดอย่างนี้ตัวเหม็นๆ หรือจะเป็นพี่บางใบแขก โอ้โห หรือเป็นคนจีนที่มาจุดธูปไหว้เหล่ากองมามันตอนตีสอง ไม่
อันนี้เขาเรียกว่าการถูกครอบงำทางความคิดของอิทธิพลสื่อยังไงล่ะครับ ในทีวีกับของจริงเนี่ย มันคนละเรื่องกันเลยนะเฟ้ย
ข้อดีของการอยู่ร่วมกับคนต่างชาติก็คงเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ และก็พัฒนาในเรื่องของภาษา เพราะยังไงก็ต้องสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษเท่านั้น ถ้าอยู่กับคนไทยแล้วก็พูดแต่ภาษาไทยนะสิ แล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะฟุตฟิตฟอร์ไฟกันได้ล่ะครับ
ในส่วนของข้อด้อยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความไม่ตรงกันทางความคิดหรือวัฒนธรรมนะครับ เราเจอสิ่งที่เขาเรียกกันว่า culture shock ได้นะครับ
ล่าสุดนะฮะตอนนี้ตีหนึ่งห้านาทีนะฮะเราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของพี่เบิร์ดกันละกันครับ
ไม่ใช่ The Shock
ไม่ใช่ The Shock
เชดถ้าอยากอยู่แบบบ้านๆ แชร์ห้องกับคนไทยกันเอง ก็ต้องดิจิทัลอย่างที่สองครับ Facebook Page นั่นเอง ที่นิยมกันอย่างแพร่หลายก็คือ ชมรมคนไทยในนิวยอร์ก เข้าไปเป็นสมาชิกกันเลยครับ
ประกาศเช่าบ้านก็มีเยอะนะครับ มีตั้งแต่รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน ระยะสั้น หรือเรียกว่า sublet โดยราคาค่าเช่าก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เหรียญต่อวัน ถ้าเป็นเหมารายสัปดาห์ก็อาจจะต่อรองกันได้อีกนะครับ
พี่ครับพี่ครับลดค่าบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะ
น้องก็ว่ามาแล้วกันว่าน้องจะต่อเท่าไหร่อ่ะ
อืมสองร้อยได้ไหมอ่ะครับพี่
สองร้อย ไปเล่นตรงนู้นนะน้องนะ
นะ
ไป
ข้อดีของดิจิตอลก็คือ ส่วนใหญ่จะมีรูป มีราคา พอทำกันเป็นอาชีพครับ ก็จะมีการดูแลห้องดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง สามารถสอบถามได้ทันทีเลยว่า มันหน้าตาเป็นยังไง น่ากลัวไหม ต้องแชร์กันกี่คน และอยู่แถวไหนครับ
แต่ก็ต้องระวังพวกเจ้าของห้องใจโหดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะบางทีห้องก็ไม่ได้ดีอย่างในรูป หรือบางทีเนี่ยก็เรียกเก็บค่ามัดจำก่อนเลยด้วยซ้ำนะครับ
อยากบอกว่าอยู่กับคนไทยเนี่ยก็มีเรื่องดราม่าเยอะนะครับ ชีวิตจริงเนี่ยมันยิ่งกว่าละครนะเว้ย
ส่วนวิธีแบบที่สองก็คืออนาล็อก เดินไปหาแล้วจดมันซะเลย โดยในนิวยอร์กเนี่ยเราก็มีแหล่งชุมชนที่คนไทยอยู่กันหลายแห่งด้วยกันครับ แต่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือในควีนส์แถวสถานีเอ็มเฮิร์ส
และก็มีที่ที่หนึ่งที่เป็นเสมือนศูนย์กลางของชุมชนเล็กๆ ที่ชื่อว่า Sugar Club หรือที่คนไทยเรียกว่าร้านน้ำตาลครับ
โดยร้านน้ำตาลเนี่ยนะครับจะมีบอร์ดประกาศเกี่ยวกับบ้านเช่า เราก็ไปจดชื่อเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ติดต่อขอนัดดูได้เลยนะครับ โดยสิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนก็คือ ราคาเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ รวมค่าไฟ ค่า heat ค่าเน็ต หรือค่าน้ำแล้วหรือยัง มีค่าส่วนกลางหรือไม่ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้คำนวณได้ว่าจะต้องเสียเท่าไหร่ต่อหนึ่งเดือน ส่วนมากแล้วนะครับ ราคาห้องเดี่ยวแบบแชร์ห้องน้ำเนี่ยรวมกันก็จะประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย เหรียญต่อเดือน
อย่างที่สองที่ควรสนใจก็คือ location ครับ อยู่ใกล้ subway ไหม เดินกี่นาทีถึง ย่านนั้นเปลี่ยวไหม ควรดูให้ดีเพื่อความปลอดภัย ย่านในควีนส์ที่คนไทยนิยมอยู่กันก็คือ Jackson Heights Woodside แล้วก็ Elmhurst ครับ อบอุ่นอบอุ่น
แต่แจ็คสันไฮท์ก็จะดีกว่าตรงที่มีรถไฟ express ซึ่งจะจอดแค่บางสถานีทำให้การเดินทางสะดวกและรวดเร็วกว่าแบบ local ครับ
อย่างที่ สาม ก็คือ วางเงินล่วงหน้าเท่าไหร่ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะวางเงินมัดจำล่วงหน้า หนึ่ง เดือน แล้วก็ต้องจ่ายค่ามัดจำค่าเช่าก่อนอยู่ จ่ายค่าเช่าภายในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า ของเดือน รวมก็ สอง เดือนครับ
แต่ถ้าที่ไหนเที่ยวหน่อยๆนะครับ จะมีค่ารักษากุญแจ ค่าประกันห้องอีกหนึ่งเดือน สรุปค่าอยู่สักหลังเนี่ย ต้องจ่ายล่วงหน้าน้อย สองถึงสาม เดือนเชียวนะครับ Oh my god
Oh my god อยากจะเตือนให้ระวังพวกไปแชร์ห้องนะครับ เพราะบางทีเขาไปเช่าทั้งฟลอร์มา แล้วก็เอาห้องนั่งเล่นนั่นแหละ มากั้นด้วยผ้าบางๆ แล้วอนุมานว่าประหนึ่งว่าเป็นห้องสูทบนชั้น สี่สิบห้า ของยอดโรงแรมหรู ใจกลางเมืองยังไงอย่างนั้นเลย
น้องไม่ต้องห่วงนะ ไว้ใจพี่ได้ ของไม่หายแน่นอน
ขอบคุณมากครับพี่ พี่เขาใจดีจัง
ไว้ใจเราโจมนะสิครับ ห้องพวกนี้ต้องระวังนะครับ ไม่มีกำแพง ไม่มีกุญแจ ของหายไป เราจับมือเท้าใครมาดมก็ไม่ได้นะครับ
และก็ควรจะนัดพบขอเข้าไปดูก่อนเช่านะครับ เหมือนที่โฆษณาบอกเอาไว้ว่า บ้านไม่ได้เห็นไม่ได้เลือก อย่าซื้อฉันได้ฉันนั้นครับ ถ้าไม่ได้เห็นก่อนก็อย่าเช่านะฮะ
ดูก่อนนะครับว่ามันสกปรกสะอาดแค่ไหน ถ้ามีแค่แมลงสาบหรือหนูก็อาจจะพอทน แต่ถ้ามีโคตรแมลงที่คนนิวยอร์กรู้จักกันดีอย่าง bed bug แล้วก็ ตัวใครตัวมันล่ะครับ สุดท้ายนะครับก็หวังว่าเกร็ดเล็กๆ น้อยๆที่เสนอกันไปในวันนี้ จะช่วยให้พี่น้องคนไทยที่มาอยู่ในนิวยอร์กไม่ต้องตกเป็นเหยื่อด้วยความไม่รู้ ทั้งจากคนชาติอื่น และจากคนไทยด้วยกันเองนะครับ
อยากรู้อะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับ
โดยฝากไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมปักตะไคร้กันด้วย
Subscribe.